สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่นะครับ ของวันที่ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่เก้านะครับ กรกฎาคมนะครับ ของวันที่เก้านะครับเป็นเดี๋ยวก็จะพามาชมของ อี คิว นะครับ สองสองสามหนึ่ง นะครับ เป็นของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ ขายให้ราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทนะครับ สองพัน ตัวละ สองพันสามร้อย บาท ใช้งานปกตินะครับ พี่ๆตัวไหนสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ สินค้าของวันที่นะครับ ของวันที่เก้า กรกฎาคมนะครับ ใหม่ๆสดๆนะครับ เข้ามานะครับ ใครไวใครได้นะครับ มีตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็รีบตัดสินใจดูนะครับผม สองพันสามร้อย บาทนะครับผม อ่า ก็มาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ อ่า มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ อ่า มาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับผม ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผม ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ก็โทรศัพท์ต่อเข้าอ่า อี คิว เลยนะครับ อ่า นี่ครับ อ่าสนใจ สนใจเว็บเข้ามาได้นะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ ฝาก
อย่างเงี้ย
ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับใครไวใครได้นะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้าที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ